X Series 1.9 Blue Power ครับ สวัสดีครับ พบกับพี่อาร์ตนะครับ อีกหนึ่งครั้งครับ แน่นอนวันนี้มีรถที่หลายคนตามหาอยู่นะครับ จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ให้กับ YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปรถสวยๆ รถหายากนะครับ รถที่หลายคนตามหาอยู่ Isuzu นะครับ X Series คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับ ราคาที่ 539,000 บาท รถแน่นอนครับ ที่นี่จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ เราขายพร้อมใบรับประกันคุณภาพสินค้านะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดคันนี้กันเลยนะครับ สีเดิมทั้งลำนะครับคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของคนเดียว เป็นตัว 1.9 Blue Power นะครับ ปี 2017 นะครับ สวยสดแน่นอนนะครับ คันนี้มาพร้อม ล้อแม็กนะครับ ลายแม็กเวลนะครับ ใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ หล่อแน่นอนคันนี้นะครับ สีเดิมทั้งลำนะครับ มาพร้อมสเกิร์ตนะครับ คันนี้มีสเกิร์ตข้างติดมาให้เรียบร้อยนะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับ มาพร้อม Built-in นะครับ Built-in ภายในนี่จะเป็นแถบสีแดงนะครับ ตามรูปแบบของ X Series นะครับ แท้แน่นอนตรงรุ่นนะครับ เบาะแถบแดงนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ หัวเกียร์ คันนี้ยังไม่ลอกนะครับ ใหม่ๆเลย คันนี้นะครับวิ่งน้อยนะครับ 60,000 นิดๆนะครับ 64,000 กิโลนะครับ ยังใหม่ยังสดนะครับกลิ่นภายในยังเป็นกลิ่นรถใหม่นะครับ คันนี้มีเป็นพวงมาลัยนะครับมัลติฟังชันนะครับ ควบคุมได้ระบบเครื่องเสียงนะครับ โหมดต่างๆ ที่พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ ชมห้องเครื่องกันครับ เป็น 1.9 DDI นะครับ Blue Power นะครับ นวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับ คันนี้น็อตเดิมทุกตัวนะครับ เช็คได้ทุกจุดนะครับ ที่นี่จำหน่ายเฉพาะรถสวยนะครับ ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เราเน้นเรื่องนี้นะครับ ก็คือลูกค้าดูรถไม่เป็นอยู่ต่างจังหวัด ก็สามารถที่จะซื้อรถโดยไม่ต้องดูรถได้นะครับ เราขายพร้อมใบรับประกันให้นะครับ ไม่ต้องห่วงทุกจุดไม่มีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับ คันนี้น็อตเดิมนะครับ ทุกตัวนะครับน็อตเดิมคลิปเดิมไม่เคยแกะนะครับ ตัวถังเดิมแน่นอนนะครับ ครับ ISUZU นะครับ D-Max X Series Blue Power 1.9 คันนี้นะครับ พี่อาร์ตขอเสนอขายที่ราคานะครับ 539,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับ รายได้แน่นอนไม่ต้องค้ำเลยนะครับ คันนี้งวดไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ เอกสารออกรถง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เอกสารประกอบอาชีพนะครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ statement เท่านั้นครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ตขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ